สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ Dearw นะครับวันนี้ครับวันนี้ครับเราอยู่ที่ป่าป่ากันนะครับเราจะมาวันนี้เราจะมาวิ่งกันก่อนครับ ซึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าหามุมสวยๆเจอแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยว memory จะเต็มนะครับ
เอ้ย
ไป จบแล้วครับ เอาซะเหนื่อยเลย ดอกไม้โคตรสวยอะ พระอาทิตย์ครับ สูงใหญ่มาก มีคนด้วย
มันวิ่งถอยหลัง
ถึงหนึ่งพันแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยแล้ว
ขอถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
จะตายอยู่แล้ว
<laughs> จะตายอยู่แล้วครับผม เงาไม้เรียนมาก โอ้โห ซูมไหมครับซูมไหมครับ
โอ้ย
เห็นไหมครับ I believe I can fly ครับผม I believe I can fly ครับผม
ไม่อยากได้ยินว่ะ อ้าอ้า
อ่าจะถึงอีกหนึ่งพันแล้วครับมาดูเท้าครับผม
ได้ยินว่ะ
ตูดตูด ตูดตูด
เอ๊ะ
อ้าวนี่ลงสูบน้ำใช่ไหม นี่ครับไปเห็นครับ
แน่เว้ย
ไปถึงแล้ว ฝันเรากลายเป็นจริงแล้วคิว
มันจะมันสลบแถวเนี้ยแหละ มันจะสลบแถวเนี้ย ไม่ไหวแล้ว
ที่เราเดินมาตั้งนานเพิ่งได้แค่ห้าสิบเอง ห้าสิบ
ห้าสิบอะไรหรอ
นี่ห้าสิบเมตรเองเนี่ย เดินมาตั้งนานเนี่ยดูดิ
อ้าวไม่แค่ห้าสิบเมตร
เออ
แน่นะ
เปลี่ยนเป็นพันล้านเมตรค่ะ
จริง เดี๋ยว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะกับคนที่ได้ออก ทีวีนะครับผม เด็กว่ามาถึง
อ้วนตามทัน ทำตัวเนียนๆแบบไม่ ไม่เคยเจอ น้องจัน
ออกกำลังกายไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ ถูตูด
คิดถึงบุตรใช่แล้วถือคุย
เอา
เฮ้ยอยากเล่นแบบนั้นน่ะ
ไหนอะ
น่ะน่ะที่เขาตั้งกันอยู่
อ๋อแข่งกันเหรอ เรื่องหนักอือหือแกะ เหนื่อยแล้วนะเว้ยเอ้ยเออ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 ใช้กำลังแรงอย่างมาก
จำได้ไหมไม่ต้อง ให้นวดหลังได้ด้วย
นี่มันคือเครื่องอเนกประสงค์ นั่งเนี่ยแหละ
พอดีเครื่องพัง
เครื่องพังครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับคิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สำคัญนะครับอย่าลืมครับกระทืบไลค์ถึงห้าหมื่นครับบ๊ายบายครับผม